สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเนื้อหาในหนังสือภาษาพาที บทที่ 12 เรื่องภาษาจรรโลงใจค่ะ ขอให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามไปพร้อมครูด้วยนะคะ ภาษาพาใจสุข ลืมความทุกข์คลายกังวล อ่านได้หลายหลายหน ดังเพื่อนสนิทชิดดวงมาร การแต่งคำประพันธ์ ยึดหลักมั่นกฎกลอนการ ทุกบทมีมาตรฐาน กำหนดแบบอย่างแยบคาย ปริศนาคำทายนั้น เขาเล่นกันจนแพร่หลาย เรียงคำนำมาทาย ใครตอบได้มีรางวัล บทร้อยกรองนี้นะคะ ก็จะบอกให้ทราบว่าในบทนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษา กฎเกณฑ์ในการแต่งคำประพันธ์ รวมถึงเรื่องของปริศนาคำทายด้วยค่ะ สายลมพัดเอื่อยเอื่อย เมฆลอยเรื่อยตามกันไป เมฆจ๋าจะไปไหน บอกกันบ้างอย่าร้างรา ดูเมฆประหลาดใจ เปลี่ยนรูปได้ไวนักหนา เป็นช้างเดี๋ยวเป็นม้า เมฆนี่หนาช่างเก่งจริง พี่แก้วและน้องๆ มีแดงต้อย ไก่โต้ง และจุ๊บแจง นั่งอยู่ที่นอกชานริมระเบียง ลมพัดเรื่อยๆ เย็นสบาย ทุกคนนั่งแหงนหน้ามองเมฆที่เคลื่อนไปช้าๆ และเปลี่ยนรูปตามแรงลม พร้อมกับฟังที่พี่แก้วท่องคำประพันธ์ พี่แก้ว กลอนเพราะจัง พี่แก้วแต่งเองใช่ไหมคะ แดงต้อยถาม นี่ไม่ใช่กลอนนะจ๊ะ เขาเรียกว่ากาพย์ มีหลายชนิด อย่างที่พี่ท่องเมื่อตะกี้นี้ เรียกว่า กาพย์ยานี 11 พี่กำลังหัดแต่งจากเพื่อน เขาเก่งมาก บทนี้พี่แต่งไว้หลายวันแล้ว เห็นเข้ากับบรรยากาศดี เลยท่องให้ฟังไง เรากำลังนั่งมองเมฆ แล้วพี่แก้วก็ท่องกลอน เอ้ย ไม่ใช่ ท่องกาพย์ขึ้นมา มันช่างเหมาะเจาะกับเวลานี้จริงๆ นะครับ ไก่โต้งเสริมขึ้น จุ๊บแจงก็ชอบ มันเพราะดี จุ๊บแจงพูดบ้าง เพราะจ้ะ ไม่ใช่เพาะ ไก่โต้งหันมาบอกน้อง ไหนพูดใหม่สิ พะเราะ พะเลาะ จุ๊บแจงพูดตาม ไม่ใช่ เสียงรอเรือสิ พะเราะ พะเราะ เพราะ ไก่โต้งพยายามสอนน้อง แล้วหันมาถามพี่แก้ว ทำไงดีครับพี่แก้ว ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อย่าไปล้อน้อง ต่อไปน้องก็จะพูดชัดได้เอง พี่แก้วตอบพลางลูบผมจุ๊บแจงเบาๆ จุ๊บแจงเลยเลื่อนตัวขึ้นมานั่งบนตักพี่แก้วเสียเลย กาพย์ยานี 11นี่ต่างกับกลอนอย่างไรครับ ไก่โต้งถาม ต่างกันที่กาพย์ยานี 11จะมี 11 คำ วรรคหน้า 5 คำ วรรคหลัง 6 คำ แต่กลอนนั้นมี 8 คำในแต่ละวรรค จึงเรียกว่ากลอนแปดหรือกลอนสุภาพ แต่งกาพย์นี่ยากไหมคะพี่แก้ว แดงต้อยอยากหัดแต่งบ้าง แดงต้อยถาม ไม่ยากหรอกจ้ะ ใหม่ๆ อาจดูว่ายาก แต่พอแต่งไป แต่งไป คำมันจะผุดขึ้นมาเอง นี่เพื่อนพี่เขาบอกนะ พี่แก้วตอบและพูดต่อไปว่า พี่ชอบคำแนะนำของเขา จำง่ายดี ทำให้พี่เกิดกำลังใจและลองหัดแต่งบ้าง ก็ได้บทที่ท่องให้น้องๆ ฟังตอนพวกเรานั่งดูเมฆกันนั่นแหละ พี่แก้วครับ มีบทร้อยกรองมาท่องให้พวกเราฟังกันอีกไหมครับ ไก่โต้งถามด้วยความสนใจ พี่แก้วตอบ มีทั้งบทรัก บทโศก บทโกรธ บทตลก บทเสียใจ เพราะและสนุกทั้งนั้นแหละ ลองฟังบทนี้ดูสิจ๊ะ พระเสด็จโดยแดนชล ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง อ๋อ โต้งนึกออกแล้ว โต้งเคยได้ยินและเห็นเขาถ่ายทอดสดทางทีวี เวลาเขาร้องเห่เรือ ทหารทั้งลำเรือจะร้องรับว่า ฮ่า ไฮ่ แล้วยกพายขึ้นพร้อมกัน โยกตัวไปทางเดียวกัน น่าดูมาก เขาคงต้องฝึกกันนานนะครับ ถึงได้พร้อมเพรียงอย่างนี้ คนร้องก็เสียงดีมาก เพื่อนโต้งเขาไปดู เขาบอกว่าเสียงดังก้องกังวานไปทั้งแม่น้ำ บทที่ขับก็เพราะมาก ฟังแล้วน้ำตาซึมไปเลย ไก่โต้งพูด บทตลกๆ ก็มีนะ พี่แก้วพูดต่อ อย่างเช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผน พี่จำได้บทหนึ่ง ชอบมากๆ เป็นตอนที่นางศรีประจันรำพันถึงสามีที่เสียชีวิตไปนานแล้ว พี่จะขับเสภาให้ฟังนะ เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอก กลัวหายใจไม่ออกเมื่ออาสัญ จะโดดน้ำให้ตายวายชีวัน ก็กลัวจระเข้มันจะคาบไป เมียจะเชือดคอตายเสียหลายครั้ง แต่รอรั้งกลัวเจ็บไม่เชือดได้ จะผูกคอหาเชือกมาเตรียมไว้ เชือกก็ใหญ่กลัวรัดมัดต้นคอ เด็กๆ ตบมือหัวเราะชอบใจ บทตลกที่พี่แก้วขับเสภาให้ฟัง คำประพันธ์ที่สนุกๆ อ่านแล้วเพลินมีไหมครับ ไก่โต้งถาม มีจ้ะ มีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก คือคนเขียนใช้ภาษาแปลกๆ ไม่มีความหมาย แต่พออ่านไปอ่านไปก็เข้าใจได้เอง ผู้แต่งเป็นผู้หญิง ชื่อคุณสุวรรณ เป็นกวีในสมัยรัชกาลที่ 3 โน่นแน่ะ ลองฟังนะ พี่จะอ่านให้ฟัง พี่แก้วพูดจบก็ลุกไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาเปิดอ่าน เมื่อนั้น พระมะเหลเถไถมะไหลถา สถิตยังแท่นทองกโปลา สุขาปาลากเปเล วันหนึ่งพระจึงมะลึกตึก มะเหลไถไพรฤกมะฤกเข แล้วจะไปเที่ยวชมมะลมเต มะโลโตโปเปมะลูตู ติแล้วพระมะเหลถึงเป๋ปะ มะเลไตไคลคละ มะหรูจู จรจรันตันตัด พลัดพลู ไปสู่ปราสาทท้าวโปลา เมื่อพี่แก้วอ่านมาถึงตอนนี้ ได้ยินเสียงหัวเราะของน้องๆ จึงหยุดอ่านแล้วถามว่า รู้เรื่องไหม แดงต้อยหัวเราะพลางพูดพลางว่า จริงอย่างที่พี่แก้วว่าเลย ภาษามลุกตุกกัก มลักตุก อะไรก็ไม่รู้ แต่เข้าใจเรื่องได้นะคะ สนุกดีค่ะ แล้วเรื่องมันจบอย่างไรล่ะครับ ไก่โต้งถาม พี่แก้วพลิกไปอ่านตอนจบของเรื่อง แล้วตอบว่า เรื่องมันจบตรงที่พระมะเหลเถไถรบกับยักษ์ชื่อท้าวไทยอสุรามลาก๋อย รบกันไปรบกันมา บทสุดท้ายมีว่า ยักษ์ทนงทรงคทาตลาไป ตลบป้องคล่องแคล่วมะแลวไทย มะลวงทีหนีไล่มะไลทอง พี่แก้ววางหนังสือลง นั่งอมยิ้มดูน้องๆ หัวเราะกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วนึกถึงกาพย์ยานีอีกบทหนึ่ง จึงท่องให้ฟังว่า ภาษาจรรโลงใจ อ่านครั้งใดมีความสุข เพลินใจไร้ความทุกข์ แสนสนุกทุกเวลา อ่านแล้วได้ความรู้ เหมือนไปสู่แดนหรรษา เพลินพจน์รจนา เพราะภาษาจรรโลงใจ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการอ่านเรื่องภาษาจรรโลงใจ นักเรียนจะเห็นได้ว่าภาษาไทยเนี่ยมีความมหัศจรรย์เป็นอย่างมากเลยใช่ไหมคะ ตรงที่นอกจากจะเป็นภาษาประจำชาติแล้ว ยังมีความไพเราะและสามารถที่จะสื่อสารออกมาได้หลากหลายอารมณ์ทำให้ผู้ที่อ่านรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินตามไปด้วยค่ะ และหลังจากที่ได้เรียนเนื้อหาแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่เราพบเจอในบทเรียนกันบ้างค่ะ ในอ่านเพิ่มเติมความหมายค่ะ คำแรก กาพย์ หมายถึง บทร้อยกรองประเภทหนึ่ง มีหลายชนิด เช่น กาพย์ยานี 11 กาพย์ฉบัง และอื่นๆ กิ่งแก้ว หมายถึง ชื่อเรือชนิดหนึ่งในขบวนพยุหยาตรา ขนัด หมายถึง แถว แนว คทา หมายถึง ไม้สำหรับถือ ใช้ตีเรียกว่าตะบอง โดยมากมีรูปกลม มีทั้งแบบยาวและแบบสั้น ครั่นครื้น หมายถึง สะเทือน มีอาการเหมือนไหวหรือสั่นเพราะถูกกระทบ คำที่ควรระวังก็คือคำว่าคทานะคะ นักเรียนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าคำว่าคทาใช้ตัวทอมณโฑ แต่ที่ถูกต้องคำว่าคทาต้องใช้ตัวทอทหารค่ะ งามงอน หมายถึง สวยงาม จรจรัญ หมายถึง เดินไป จรรโลงใจ หมายถึง บำรุงรักษาและเชิดชูไว้ไม่ให้เสื่อม เฉิดฉาย หมายถึง งามผุดผาดสดใส เชาว์ หมายถึง ปัญญาหรือความคิดฉับไว ปฏิภาณไหวพริบ แดนชล หมายถึง ทางน้ำ ตริ หมายถึง คิด ทนง หมายถึง หยิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรีของตน ทิว หมายถึง แถวหรือแนวที่ต่อเนื่องกันไปอย่างยืดยาว นาวา หมายถึง เรือ พรรณราย หมายถึง สีเลื่อมระยับ แพร้ว หมายถึง แวววาว มีแสงวับวับวับวาบ ริ้ว หมายถึง เส้นลายหรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะเป็นรอย เป็นทาง เป็นแถว หรือเป็นแนวยาวไป เรือต้น หมายถึง เรือที่พระเจ้าแผ่นดินใช้ทรงในการเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนเรือ ต่อมาเรียกว่า เรือพระที่นั่ง วายชีวัน หมายถึง ตาย สถิต หมายถึง อยู่ สลอน หมายถึง เห็นเด่นเป็นจำนวนมากพร้อมๆ กัน สาคร หมายถึง แม่น้ำ ทะเล เสภา หมายถึง ชื่อกลอนชนิดหนึ่ง นิยมแต่งเล่าเรื่องที่ค่อนข้างยาว และนำมาขับร้อง แสนยากร หมายถึง หมู่ทหาร กองทัพ หยับ หมายถึง อาการขึ้นลงเนิบๆ เห่เรือ หมายถึง ทำนองที่ใช้ร้องเมื่อเวลาพายเรือพระที่นั่งในกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค อาสัญ หมายถึง ตาย ความตาย หลังจากที่ได้เรียนเนื้อหาในบทเรียน แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนถ่ายภาพขณะรับชมคลิป จากนั้นเพิ่มรูปลงในอัลบั้มวิชาภาษาไทยด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้เวลาในการเรียนวิชาภาษาไทยก็ได้หมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ